ออกเดินทางไปบ้านญาติค่ะ ระหว่างทางก็ผ่านธรรมชาติอันสวยงาม และแล้วก็มาถึงอิ่มหนำสำราญก็ออกเดินออกกำลังกายค่ะ ผ่านต้นไม้สวยงาม ก็อดเก็บภาพไว้ไม่ได้ ต้องเก็บไว้ คนที่ไปด้วยเขาก็คุยกัน เราก็ถ่ายของเราไปเรื่อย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 ชอบตรงไหนก็ถ่ายไป แล้วก็เดิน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 ต่อไปเรื่อยๆ ต้นไม้นี่สวยมากค่ะ ใหญ่มากค่ะ เดินเรื่อยๆมาถึงสะพานทางนี้ เรายังไม่เข้าไปนะคะ ก็เดินตรงไปก่อน เดินตรงไปเรื่อยๆ อ้าว เจอแมงมุมและชักใยอยู่ <laughs> อันนี้มาเจอรูปปั้น ตรงสวนสวยงามมากค่ะ เจอดอกไม้ เจอต้นไม้อีกแล้ว รูปใครแวบมาคือแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่คือประติมากรรมนามสกุลเดียวกันกับสามีเลยนะคะ เลยถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก และแล้วเราก็เดินเข้าไปในสวนผ่านสะพานตรงนี้เป็นอีกสวนหนึ่ง เดินเข้าไปค่ะ ก็เจอชมรมนักวาดภาพนะคะ จะเป็นสีน้ำสีน้ำมันเขาก็หาวิวทิวทัศน์แต่ละจุดของเขาวาดกัน ให้เวลา1 ชั่วโมงค่ะ บางคนก็ถ่ายไว้ในมือถือแล้วก็วาด บางคนก็เอาวิวจริงเลยวาดเข้าไปค่ะ เจอดอกไม้สวยๆก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องแวะถ่ายกันอีกหน่อยนึง ก่อนที่จะเดินต่อไป เก้าอี้นี่ก็สวยงามดีก็เลยเก็บภาพไว้อีกหน่อยนึง อ้าว มาเจออีกนักวาดภาพ อาสาสมัครเล่นค่ะ ก็เก็บภาพไว้อีก <laughs> ฮัลโหล
Even jullie mooie kunststukken bewonderen.
Ja, moet nog wat worden hoor. Het valt zo tegen.
Ja?
Ja, omdat het zoveel verschillende
เจอเด็กน้อยพายเรือเล่นกัน มีผู้ปกครองคอยดูอยู่บนฝั่งด้วยนะคะ เจอน้ำพุก็สวยงาม พอเจอทางเดินแล้วเราก็เดิน เดินเดินเดินไป เราก็ออกกำลังกายของเราไปเรื่อยๆค่ะ มีร้องเพลงเพื่อความสบายใจค่ะ ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง ความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ร่างกายดีด้วยสุขภาพดีด้วยมีความสุขด้วยกับธรรมชาติสวยงามค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ